แต่เป็นแนวเป็นแนวที่ทุกคนยังไม่เคยฟังจากผมแน่ๆอันนี้ จริง แต่เพลงนี้เพลงนี้ก็แต่งเองทั้งเนื้อทำนองเลยครับก็ฝากติดตามด้วย เร็วหรือช้าเนี่ย tempo หนึ่งร้อยสามนี่ เร็วหรือช้า กลางๆแล้วกัน medium medium พูดมั่วนะไม่ใช่หนึ่งร้อยสาม <laughs> เดี๋ยวไปกดไปกดใน Google จริง tempo หนึ่งร้อยสามเพลงเร็วหรือช้า <laughs> น่าจะได้ฟังเร็วๆนี้ครับ ถ้าไม่เกิดอะไรผิดพลาด <laughs> ถ้าเต้นเต้นได้เลย ใครใครจะเต้นก็เต้น <laughs> เต้น
We are young We are young ช่วงค่ำเหรอคะ
อะไรนะครับ
We are young ช่วงค่ำที่จะเปิด
We are Young ช่วงค่ำอ๋อตอนนี้กำลัง develop ตัวอุ้ยพูดพูดออกสื่อได้หรือเปล่า กำลัง develop ตัวคอนเซปต์อยู่ครับ แล้วก็ทดลองอยู่ว่าอร่อยมากน้อยแค่ไหนต้องอร่อยแน่นอนอยู่แล้วแหละถึงจะปล่อยให้ได้ชิมกัน <laughs> ถนัดถนัดชิมเหรอครับ หรือว่าเรามีแบบช่วง test session test จบ จบช่วง test ก็คือแก้มแดง <laughs> ปิดกี่ทุ่มเหรอ ไม่แต่ว่ามันปิดดึกไม่ได้ตรงนั้นน่ะ ปิดดึกไม่ได้ปิดได้ตีห้าหรือเปล่า
โอ้โห โอ้โห
แล้วปิดได้กี่โมงนะพี่น้องห้าทุ่มเที่ยงคืนปะเออไม่ก็ไม่น่าจะเกินนี้ครับ แต่สามารถเปิดก็กินตั้งแต่หกโมงนะกินไปเรื่อยๆถึงเที่ยงคืนก็หกชั่วโมงแล้วนะ <laughs> แล้วก็เริ่มกินเร็วๆแล้วกัน หกชั่วโมงว่าน้องน้องซ่าไปหน่อย เป็นหมาเป็นหมาที่อยู่ในโซนบ้านนี่แหละครับเป็นหมาโซนในบ้านกับนอกบ้าน แล้วมูชูก็ดันไปเห่าหมาโซนนอกบ้านแล้วนางก็ยื่นขาตัวเองไป ปกติเวลาทุกคนคงคง คง คงเคยดูคลิปที่เวลาเหมือนหมาในบ้านกับหมานอกบ้านเห่ากัน แต่เขาก็จะเห่ากันเฉยๆ แต่นี้ก็ซื่อมากก็เห่าแล้วก็ยื่นมือไปด้วย <laughs> ก็เลยโดนเขางับมือ ขอสัมภาษณ์หน่อยก็เลยโดนงับเลย ปัจจุบันยังไม่เข็ดนะปัจจุบันก็ยังไปเห่าเขาต่อ ก็เรื่องเป็นประประการชนี อยากเจอมูชูเหรอก็แวะไปที่โครงการได้เพราะว่านางก็มาเดินเล่นบ่อยเหมือนกัน เราไม่เคยเจอเลยเหรอ ลงคิวมูชูเหรอ ไป <laughs> เป็นแบบคิวมูชูมากี่โมงใช่ไหม อ่ะน่าสนใจเหมือนกัน หรือเราแต่งตั้งมูชูเป็นแบบ เป็นนายเป็นนายสถานี นายสถานี มี live session ที่นี่เหรอ รอปล่อยเพลงก่อนสิ <laughs> รอก่อนรอก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่าย เอ็ม วี แล้ว ฝากให้กำลังใจด้วยนะครับ อะไรนะ <laughs> ไปดูได้ไหมเลยเหรอ <laughs> โลโลรอบนี้ไม่น่าจะอยากมาดูกัน อยู่ในป่าในเขา จริง อันนี้ยังไม่อยากไปเลย <laughs> ทำหน้าไม่อยากไปถ่าย เอ็ม วี ลากันเจอกันนะครับ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย thank you so much บ๊ายบายบ๊ายบาย ขอบคุณครับ